สวัสดีครับ โรคตับคั่งไขมันคืออะไร โรคตับคั่งไขมันก็คือภาวะที่มีการสะสมของไขมันที่มากผิดปกติในตับ ซึ่งส่วนใหญ่เราจะเชื่อกันว่ามันอาจจะเกิดจากการดื่มสุรา อย่างไรก็ตาม แม้ว่าจะไม่ได้ดื่มสุรา ผู้ป่วยกลุ่มนี้ก็อาจจะเกิดภาวะที่มีการสะสมของไขมันที่มากผิดปกติได้ ซึ่งเราอาจจะเรียกกันย่อยไปว่าโรคตับคั่งไขมันที่ไม่ได้เกิดจากการดื่มสุราการดื่มสุราเป็นสาเหตุของการเกิดโรคนี้จริงหรือเปล่า ในสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่รู้จักสาเหตุอื่นๆที่ทำให้เกิดภาวะที่มีการสะสมของไขมันที่มากผิดปกติ เราก็ทราบอยู่แล้วว่าการดื่มสุราก็อาจจะทำให้มีไขมันสะสมในตับ อย่างไรก็ตามเมื่อประมาณ 40 ปีที่ผ่านมาก็เริ่มมีการพบว่าในผู้ป่วยที่ไม่ได้ดื่มสุราเนี่ยก็มีโอกาสหรือมีความเสี่ยงในการเกิดภาวะที่มีการสะสมของไขมันที่มากผิดปกติด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่ก็จะมีปัญหาในเรื่องของภาวะโรคอ้วน มีน้ำหนักเกิน มีรอบเอวที่ใหญ่เนื่องจากมีปริมาณของไขมันที่สะสมที่รอบเอวมากผิดปกติ ซึ่งก็จะสัมพันธ์กับปริมาณไขมันในตับที่มากผิดปกติ หรืออาจจะมีโรคที่มีความเสี่ยงทางเมตาบอลิกเช่นโรคเบาหวาน ก็เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดภาวะที่มีการสะสมของไขมันที่มากผิดปกติได้ โดยที่ไม่ได้เกิดจากการดื่มสุราด้วยเช่นเดียวกัน
MEGA We care.